สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบอยู่กับน้ำตาลเรดชูก้าค่ะ และก็พี่เดียวเหนียวยับค่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ กว่าจะนัดกันได้นะคะ พี่เดียวเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะคะ กว่าจะนัดกันได้แต่ละทีเนี่ยมันต้องมานั่งนัดกันเรื่องเวลาใช่ไหมให้มันตรงกันทำไมต้องไปอยู่ไกลขนาดนั้นด้วยก็ไม่รู้นะ
สาเหตุที่มันต้องอยู่ไกลเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ดิพอเราคิดถึงแบบว่าชีวิตตัวเองเนาะถ้ายังอยู่ไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสะดวกหลายอย่างไงเราก็อาจจะอยู่ใกล้กันอาจจะคุยกันได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่มันดูแล้วแบบมันหาอนาคตไม่ค่อยเจอก็เลยว่าเฮ้ยเรามาหาอนาคตที่ต่างถิ่นดีกว่ามาที่ต่างแดนมาที่แบบอะไรเพื่อที่จะแบบว่าเออมาดูว่าชีวิตเราจะมีอนาคตที่ดีขึ้นไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรแลกกับอนาคตที่สดใส เราก็คุยกันยากหน่อยก็ไม่เป็นไรครับแล้วน้ำตาลที่ยังอยู่ไทยอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะไปทำงานที่ต่างแดนหรือว่าอะไรยังไงนี่น้ำตาลมองอนาคตตัวเองไว้บ้างไหมหรือว่ายังไง
เอาหาเรื่องด่ากูอีกแล้ว <laughs> ไม่พี่เดียว
ไม่ด่าชวนคุย
ถามว่าไม่ได้คิดถึงคือจริงๆอ่ะถ้าจะคิดถึงเรื่องอนาคตมันต้องคิดตั้งแต่20 ปีที่แล้วมาณวันเนี้ยมันมีครอบครัวแล้วมีบ้านอยู่ที่นี่แล้วมีอะไรอะไรหลายๆอย่างอยู่ที่นี่แล้วว่าถ้าเกิดว่าจะอยู่ดีๆจะกลับตัวไปทำอะไรที่มันแบบสุดโต่งแบบที่พี่เดียวทำอ่ะอาจจะยากหน่อย ก็เลยต้องหาอนาคตที่มันอยู่ใกล้ๆตัวแบบเนี้ยแหละมันไปไหนไกลๆไม่ได้อืม
อ่า พูดถึงมันก็มีอนาคตเหมือนกันเพียงแค่ว่ามันอาจจะเป็นอนาคตในอีกรูปแบบหนึ่งอนาคตของคนที่อยู่ในมาเธอร์แลนด์ไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรเงี้ยมันก็มีอนาคตเพียงแค่ว่าอนาคตเราอาจจะแตกต่างกันว่ากันด้วยเรื่องของอนาคตนี่ช่วงนี้รู้สึกว่าเราหมกมุ่นอยู่กับการดูซีรีส์เรื่องอนาคตเพราะว่าเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์ไซไฟหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอเห็นว่าเฮ้ยมีซีรีส์ไทยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยเราก็เลยสนใจพอสนใจปุ๊บแล้วก็ดูพอดูแล้วก็เฮ้ยดำดิ่งอ่ะ
<laughs> ถึง
แล้วน้ำตาลดูแล้วใช่ไหมเรื่องอนาคตนี่ดูครบหมดยัง
ดูครบทุกตอนละจ้า
แล้วเป็นยังไงดูแล้วแบบว่ามีความรู้สึกยังไงชอบไหมไม่ชอบอะไรยังไง
ดูแล้วดูแล้วโดยรวมชอบนะเราก็พยายามไปชวนพ่อชวนพี่ชวนเพื่อนๆดูเออแล้วส่วนใหญ่ feedback จะกลับมาว่ากลัวว่า CG จะไม่ดีกลัวมันจะดูหลอกดูลอยอะไรแบบเนี้ยซึ่งครั้งนี้ภูมิใจมากคือนำเสนอได้เลยแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะต้องตีความกันนิดนึง
ก็อย่างเราเองก็ดูก็มีชอบบ้างไม่ชอบบ้างเหมือนกันแสดงว่าเรานี่คิดตรงกันก็คือมันเป็นซีรีส์ที่ดีแหละแต่ว่ามันก็จะมีแบบอันนี้ชอบมากอันนี้ชอบน้อยอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้เรามาเดาใจกันดีกว่ามาทายกันดีกว่าว่าเราสองคนเนี่ยจะชอบซีรีส์ตอนไหนแล้วก็ไม่ชอบตอนไหน มากน้อยเพียงใดมาดูว่าคิดตรงกันไหม
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาจัดอันดับนะครับผมอันดับของซีรีส์อนาคต
เออเออ น่าสนใจ
อันดับไหนดีที่สุดอันดับไหนที่แย่ที่สุดโดยที่ต้องดอกจันเอาไว้ว่ามันเป็นแค่ความเห็นของเราสองคนนะครับมันอาจจะแบบว่าไม่ใช่ไม่สามารถ stereotype ไม่สามารถที่จะพูดแบบโดยรวมได้แต่ว่าเอาแค่เฉพาะเราสองคนเนี่ยอ่ะเราเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าใครชอบตอนไหนมากที่สุดชอบตอนไหนน้อยที่สุดแล้วเดี๋ยวคุณผู้ฟังก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็เดี๋ยวรอฟังกันอ่ะ
โอเค
น้ำตาลชอบตอนไหนมากที่สุด
แน่นอนว่าต้องชอบตอนศาสดาต้ามากที่สุดอยู่แล้วส่วนตัวเราให้ความสนใจเรื่องศาสนาแล้วก็ความเชื่ออยู่แล้ว เป็นเวลานานกว่า20ปีแล้วที่เราสงสัยว่าคนเราอ่ะคือตั้งแต่เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่อ่ะเราจะสงสัยว่าคนเราอ่ะให้ความสำคัญกับบุญบาปมากกว่าหรือว่าให้ความสำคัญกับหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบมากกว่ากันถ้าคนเราอ่ะจะต้องให้คนมาสอนเรื่องความรับผิดชอบอะแล้วก็ต้องทำดีก็เลยต้องให้พระมาสอนเหรอ คือคิดเองไม่ได้เลยเหรอ แล้วพระที่มาสอนเราอ่ะคือเขามีหน้าที่เรียนหนังสือพระต้องบวชเรียนใช่ไหมพระก็ต้องทานข้าวพระต้องฉันคนก็ต้องใส่บาตรให้พระโอ้แมวดึงสาย <laughs> ลักกี้
อ้าวอันนี้มีผู้ดำเนินรายการร่วมเหรอเนี่ย
มีผู้ร่วมรายการค่ะลักกี้นะคะเราตั้งคำถามอยู่เสมอว่าในเมื่อพระต้องฉันข้าวแล้วพระมีหน้าที่บวชเรียนใช่ไหมมันก็เลยต้องไปใส่บาตรแต่สมัยเนี้ยคนอาจจะใส่บาตรไม่พอหรือเปล่าก็เลยต้องทำเครื่องรางของขลังเข้ามาขายพระจะได้เอาเงินไปจับจ่ายซื้อเครื่องมือที่จะเอามาเผยแพร่ศาสนาคำสอนได้เพราะตั้งแต่เราทำงานอยู่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เดียวพระมาซื้อโน้ตบุ๊กก็แก
อันนี้ไม่แน่ใจว่าพระธรรมวินัยว่ายังไงนะแต่ถ้าหากว่ามันมีอุปกรณ์ใดๆที่มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วมันจะทำให้การเผยแพร่ศาสนาหรือว่าการเรียนรู้การสอนหลักธรรมเนี่ยมันง่ายขึ้นอันนี้เราส่วนตัวเราไม่ขัดนะ
พระมาซื้อ อืม
ฉะนั้นถ้าหากว่าพระจะซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเพื่อเอาไปใช้ในทางที่ดีเราว่ามันก็โอเคนี่ถูกป่ะ
ก็สมเหตุสมผลใช่ไหม พระมาซื้อ iPhone
ใช่ใช่สำหรับเรานะ
เออพระมาซื้อ iPhone เพราะอะไรเดี๋ยวนี้พระก็ต้องไลฟ์สดแล้วพระก็ต้องรับทำพิธีถูกไหมไปงานขึ้นบ้านใหม่ไปงานครบรอบต่างๆไปงานแต่งงานบางคนก็เชิญพระมาไปจนถึงเดี๋ยวเนี้ยชักจะไปกันใหญ่ทำเครื่องรางของขลังปลุกเสกใดๆก็ตามคือมันเป็นที่มาของรายได้เพราะว่าพระท่านก็ต้องเอาไปซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆบางคนเขาจะบอกว่าพระต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อจะได้มีสมาธิในการเรียน
อืม อืม
จะได้เอามาสอนเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันก็เลยแยกไม่ออกอะระหว่างพระที่พยายามหารายได้เพื่อจะเอามาสอนให้ศาสนามันน่าสนใจหรือพระที่ต้องการเทคโนโลยีมาสนองกิเลสตัณหาตัวเอง ประมาณนั้นส่วนคนที่ไม่ใช่พระเขาเรียกอะไรฆราวาสใช่ไหมเออก็ขาดที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พอเห็นพระปฏิบัติเอาแค่ว่าสวมเครื่องแบบพระก็ยกมือไหว้ละก็ยอมบริจาคให้ละโดยที่ไม่รู้ว่าพระรูปนั้นน่ะเขามีเลเวลในการปฏิบัติธรรมขนาดไหนอ่ะแล้วพระบางพระหรือว่าองค์กรศาสนาบางองค์กรน่ะเฮ้ยมันเป็นเหมือนในซีรีส์เลยคือดูน่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้คนน่ะยอมบริจาคจนหมดตัวมันเลยแบบโหประเด็นเรื่องนี้มันอินอะมันอินคนเราไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเลยต้องแยกไม่ออกเลยเหรอว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำอ่ะในซีรีส์มันจะมีนีโอใช่ไหมนีโอที่เป็นเจ้าของบริษัทอัลตราเขาพยายามจะนำเสนอนีโอให้ดูเหมือนคนร้ายแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายเลยเราแค่เห็นว่า
อืม
เขามีหัวคิดมีความคิดที่ดีมากเลยแล้วเขาเป็นเหยื่อของศาสนาด้วยใดๆที่มันเป็นความผิดพลาดของโปรแกรมอัลต้ามันเกิดขึ้นมาแค่เพราะว่าเขาเขียนโปรแกรมไม่ครอบคลุมเท่านั้นเองในฝั่งของพระเรก็ลืมไปว่าถ้าเกิดว่าเอาจิตของพระมาใส่ใน AI ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้กลั่นกรองอารมณ์ที่มันไม่เหมาะสมออกมาอย่างเงี้ยมันก็เกิดความผิดพลาดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆมันเลยโดนใจเรามากไงมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่นีโออ่ะชวนพระเรให้มาอยู่ในบริษัทเสร็จแล้วก็สัญญากับพระเรว่าเดี๋ยวจะดูแลอย่างดีเลยอย่างเงี้ยเราอ่ะนึกขึ้นมาเองนะไม่รู้ตรงกับใจใครหรือเปล่าเรารู้สึกว่าวัดแต่ละวัดก็คือบริษัทแต่ละบริษัทอะเดียวมันขึ้นอยู่กับวัดไหนจะทำการตลาดได้ดีกว่ากัน ถ้าวัดไหนทำการตลาดได้ดีพระในวัดก็ได้รับกิจนิมนต์เยอะแล้วก็มีรายได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วรู้สึกโหอะไรที่มันไม่พอดีอ่ะมันไม่ดีเลย แล้วทุกๆคนเนี่ยแค่รู้หน้าที่ของตัวเองเท่านั้นเองโลกก็สูงขึ้นแล้ว แล้วมันยังมีอะไรที่ชอบอีกอย่างเช่นว่าเทคโนโลยีต่างๆที่มันดูเหมือนจะแบบมันจะเป็นอนาคตอันใกล้เนี่ยเพราะทุกวันนี้เราก็คุยกับ ChatGPT อยู่แล้วเรามี AI เรามีอะไรเข้ามาช่วยแล้วที่ชอบที่สุดเลยก็คือ หุ่น R2D2 ที่เป็นบาทอันนั้นน่ารักมากๆเลยชอบก็เลยยกตัวนี้ให้เป็นซีรีส์ตอนที่ชอบที่สุดของอนาคตศาสดาต้าจ้า
โอเคอันนี้เราคิดตรงกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าในบรรดาตอนย่อยของซีรีส์เรื่องอนาคตเนี่ยเราชอบไอ้ศาสดาต้าเนี่ยที่สุดเหตุผลก็คืออ่ะเราจะแบ่งออกเป็น
อ่า อืม
section ก็คือในแง่ของ production เราชอบความที่แบบมันเอาไซไฟมาผสมกับการใช้ชีวิตประจำวันคือมันไม่ใช่ไซไฟแบบล้ำแบบโอ้โหรถลอยได้
อืม นึกไม่ออก
หรือว่ามีโฮโลแกรมอะไรแบบทันสมัยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันความทันสมัยของศาสดาต้า เทคโนโลยีที่ใช้ในยุคนั้นมันรู้สึกว่ามันใกล้ตัวแล้วมันก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ที่สำคัญคือเรายังเห็นอะไรที่เราคุ้นตายังเห็นแบบบ้านหม้อยังเห็นบ้านหม้อยังเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยวิถีชีวิตของเราก็ยังเป็นแบบเดิมเพียงแค่เพิ่มเติมเทคโนโลยีซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่ามันคือไซไฟจริงๆมันคือไซไฟแบบ
เออ
hard sci-fi ตรงที่ว่าเรารู้สึกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้และอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตใกล้อันใกล้นี้
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ย production ก็ทำดีถึงแม้ว่ามันจะแบบ ไม่ได้แบบโหโชว์เทคนิคอะไรมากแต่มันดีจริงๆอันนี้ในแง่ของ production ในแง่ของบทเราชอบที่เขาสามารถเขียนบทให้ทั้งสองฝั่ง คือทั้งทางฝั่งของศาสดานีโอใช่ไหมแล้วก็ทางฝั่งของพระซึ่งเราจำชื่อไม่ได้เราเรียกเขาว่าพระ
พระอเนกพระอเนกพระอเนก
เร พระอเนกเอาชื่อพระอเนกโอเคกับพระอเนกกับศาสดานีโอเนี่ยเขามีความเห็นที่ไม่ตรงกันแต่เรามองว่ามันครึ่งครึ่งคือเขาสามารถเขียนให้แนวคิดสองแนวคิดเนี่ยมันขัดแย้งกันโดยที่ไม่ได้บอกว่าอันไหนคือดีไปเลยอันไหนคือชั่วไปเลยโดยส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราอ่ะเป็นคนที่เห็นด้วยกับ
อืม
ศาสดานีโอ
เออ
เพราะว่าคือเราอ่ะเราศึกษา ไม่ใช่ศึกษาธรรมะนะเราศึกษาพวกปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับลัทธิชินโตของญี่ปุ่น
อ่ะฮะ โอ้โห
ซึ่งลัทธิชินโตเนี่ยเขาจะมีแนวคิดที่ว่าเราทำดีในชาตินี้เพื่อที่จะมีความสุขในชาตินี้
อืม
ซึ่งมันเป็นแนวคิดเดียวกับที่นีโอใช้
อืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะทำไมอ่ะทำไมเราถึงจะต้องทำบุญในชาตินี้แล้วไปลุ้นว่าชาติหน้าเราจะดีหรือไม่ดีคิดดูว่าหนึ่งเราต้องลุ้นว่าชาติหน้ามีหรือไม่ถ้ามีก็ดีแล้วถ้ามันไม่มีอ่ะก็จบดิ
แย่เลย
แล้วถ้าหากว่าเราลุ้นว่าชาติหน้ามีหรือไม่แล้วบังเอิญว่าชาติหน้ามันมีจริงๆคุณรู้ได้ไงว่าบุญที่ทำทุกวันนี้เนี่ยมันจะพอให้ใช้ชีวิตในชาติหน้าได้อย่างสบาย
อืม
เก็ตไหมเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ปัจจุบันเนี้ยเรารู้ว่าเรามีความสุขหรือไม่เราก็เลยเห็นด้วยกับแนวคิดของลัทธิชินโตคือเราทำดีกับคนคนหนึ่งเพื่อให้คนคนนั้นมีความสุขและความสุขตอบสนองมาหาเราในวันนี้ในชาตินี้ในนาทีนี้ เราเป็นคนที่คิดอย่างนั้นฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ศาสดาต้าเนี่ย ทางฝั่งของศาสดานีโอเนี่ย เราเห็นด้วยกับเขาในขณะเดียวกันทางพระอเนก เขาก็เป็นแบบหลักธรรมเดิมเป็นแบบหลักธรรมแบบเก่าต้องการที่จะแบบว่าใส่องค์ประกอบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ครบแล้วก็เคารพอยู่ในจุดนั้นว่ามันก็ถูกพอยก็คือว่าเมื่อเราเอาบุญบาปมาเป็นจากนามธรรมมาเป็นรูปธรรมมีการแลกมีการเอาไปซื้อของเอาไปอะไรแล้วมันจะส่งผลให้เกิดอะไรได้บ้างตรงนี้ก็คือการเขียนบทที่เป็นไซไฟเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้านะ
อืม อืมอืมอืม
กรณีของสตราต้าคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถแปล
อืม
ความเชื่อแบบนามธรรมให้เป็นรูปธรรม ซึ่งเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะก็มีทั้งข้อดีแล้วก็มีข้อเสียอย่างที่เราเห็นในหนังเห็นไหมเพราะฉะนั้นในแง่ของการเขียนบทมันก็เลยตอบโจทย์
อืม ใช่
ของความเป็นไซไฟในแง่ของ production มันก็ตอบโจทย์ของการเป็นไซไฟในบรรดาเรื่องสั้นทั้ง4เรื่องในบรรดาเนี่ยซีรีส์ทั้ง4ตอนเนี่ย
ฮะ
เรามองว่าศาสดาต้าเนี่ยคือไซไฟที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวด้วยนะ
อืม
เราก็เลยชอบตอนนี้ที่สุดเลยไหม
เพียงหนึ่งเดียวด้วยนะ
เพียงหนึ่งเดียวอ่ะลำดับต่อมา
อืม
อันดับที่หนึ่งในใจก็ว่ากันไปละบังเอิญมันมีสี่เรื่องอันดับที่สองรองลงมาน้ำตาลชอบเรื่องอะไร
อันดับที่สองเนี่ยสูสีกันระหว่างเด็กหญิงปลาหมึกกับเทคโนโลยีแต่ว่ายกให้เด็กหญิงปลาหมึกดีกว่าเพราะพูดถึงประเด็นที่มันโดนใจเราคือเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้จะเทียบกันเลยนะระหว่างอันดับสองกับอันดับสามคือเทคโนโลยีเนี่ยถามว่าเรื่องกดขี่ทางเพศหรือว่าเรื่องความพอดีในการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็ดีแล้วเขาก็ใส่ประเด็นแฝงมาเยอะดีแต่ก็เยอะไป ล้นคือดูแล้วมันอึดอัดแต่แทนที่จะรู้สึกสนุกมันดูแล้วมันอึดอัดแต่ว่าเด็กหญิงปลาหมึกเนี่ยคือใส่มาพอดีพอดีแล้วก็ <laughs> เด็กหญิงปลาหมึกไม่ใช่ซีรีส์อนาคตนะคะเป็นซีรีส์ที่ล้อเลียนเรื่อง2-3 ปีที่ผ่านมาในยุคปัจจุบันก็คือจะล้อทั้งนายกคนเก่า
อ่า
<laughs> ล้อทั้งเรื่องของการประกวดร้องเพลงและโด่งดังอะไรแบบเนี้ยหรือว่าไปแซวในเรื่องของการแบ่งแยกชนชั้นโดยเอาเรื่องของวัคซีนเข้ามาอย่างเงี้ยคือมันล้อเลียนเรื่อง2-3
อืม
ปีที่แล้วมันตกประเด็นไปนิดนึงแต่เผอิญว่าเราอ่ะชอบดูหนังที่มันสนุกเราอึดอัดกับการจิกกัดของเทคโนโลยีมากไปหน่อยนึงเราก็เลยยกให้ปลาหมึกอ่ะเป็นอันดับสองแล้วก็อันดับสามก็คือเทคโนโลยีจ้ะ
อืมอืมก็คืออันนี้คือควบอันดับสองอันดับสามไปเลยถูกไหม
ใช่
อ่าสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าอันดับสองของเราเนี่ยคือเทคโนโลยี
ไม่ตรงกันแหละ
เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราคือเราเป็นคนที่ดูหนังสไตล์แบบว่าเนิร์ดๆหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรากำลังดูหนังหรือว่าซีรีส์เกี่ยวกับไซไฟเราจะยึดความเป็นไซไฟมาก่อน มันตอบโจทย์ความเป็นไซไฟแค่ไหน มันตรงโจทย์ไหม แล้วสนุกหรือไม่สนุกหรือว่ามีอะไรให้ตีความเนี่ยจะเป็นลำดับต่อไป ปรากฏว่าเทคโนโลยีเนี่ย ก็ตอบความเป็นไซไฟแล้ว เพราะว่าแก่นของเขาเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยคำถามเหมือนเดิมเลย
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเห็นไหม
ใช่
กรณีของเทคโนโลยีคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีหุ่นยนต์มาทำงาน
บางอย่างแทนเรา
ผิดประเวณี แทน บางอย่างแทนคนปกติ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็มีหลายอย่างเห็นไหมคนจะตกงานหรือเปล่าปรากฏว่านางเอกของเราก็ตกงานทำไมอ่ะเราก็จ้างโสเภณีมืออาชีพเนี่ยมาช่วยรันโปรแกรมให้กับหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์มาพัฒนาขึ้นบลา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 เห็นไหม
อืม อืม
มันมีการตั้งคำถามมันมีผลของสิ่งที่ตั้งคำถามเกิดขึ้น แล้วมันก็มีการจัดการกับผลนั้นเรารู้สึกว่าโอเคในแง่ของบทมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งให้ลองลงมาจากศาสดาต้าเพราะว่าศาสดาต้าเนี่ยทำทุกอย่างสมดุลแล้วก็ชัดเจนแล้วก็อยู่ในคอนเซปต์ในขณะที่เทคโนโลยีเนี่ยคอนเซปต์เขาก็เป็นไซไฟแต่ว่าภาพที่เขานำเสนอจะออกเป็นวินเทจการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมจะออกเป็นวินเทจเพราะเขาต้องการที่จะล้อเลียนเขาต้องการที่จะล้อเลียนคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพวกหัวโบราณพวกวินเทจเป็นพวกหัวเก่าเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
เรื่องเทคโนโลยีมันคือการต่อสู้ของความเชื่อของวิสัยทัศน์ของคนหัวใหม่กับคนหัวเก่าคนหัวเก่าก็มีสิ่งที่เขากังวลถามว่าสิ่งที่เขากังวลเนี่ยมันมีน้ำหนักมีเหตุผลไหมเฮ้ยก็มีเว้ย
อืม อืม
แล้วทางฝั่งหัวสมัยใหม่นำเสนอไปเนี่ยเรารู้สึกว่าอ้าวมันก็มีเหตุผลของมันอ่ะ
อืม
ทำไมเราถึงจะต้องปฏิเสธเทคโนโลยีในขณะที่แบบว่าเทคโนโลยีมันมาตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณบอกเองว่าสิ่งนี้มันไม่ดีเราก็สร้างวัตถุบางอย่างขึ้นมาเพื่อมาตอบสนองกับปัญหาของมนุษย์ในส่วนนั้นโดยที่คนไม่ต้องไปแปดเปื้อนทำไมคุณถึงไม่ยอมรับมันล่ะมันเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจกันนิดหน่อยเองนะสำหรับเรานะเรามองว่ามันสามารถหาจุดตรงกลางได้และด้วยความที่มันเหลื่อมล้ำอะไรแบบนี้มันมีความแบบ มีความ contrast ในขณะเดียวกันมันก็มีสไตล์แล้วมันก็ตั้งอยู่บทของมันอ่ะก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไซไฟเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นหนังไซไฟที่ดีแล้วก็สามารถที่จะคือเรื่องทางเพศเนี่ยเรื่องโสเภณีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องวัฒนธรรม มันเป็นเรื่องสากล คือคุณเอาเรื่องนี้ไปคุยที่ญี่ปุ่นเขาก็เข้าใจไปคุยที่ยุโรปไปคุยที่อเมริกาเขาก็อินเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องสากลเรื่องใต้สะดือ ทีนี้พอเราจะทำหนังในระดับ Original Netflix ใช่ไหมเราก็ต้องฉายให้คนทั่วโลกดูเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่สามารถเชิดหน้าชูตาและพูดในเรื่องที่คนอื่นอินได้ศาสนาต้าเนี่ยมันดีแต่ถามว่าการพูดในแง่ของศาสนาพุทธกับ คนในชนชาติที่นับถือศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาอิสลามอ่ะเขาจะอินด้วยไหมเขาก็ไม่อินเรามองว่าศาสนาต้าดีแต่ในแง่ความเป็นสากลเนี่ยเราว่าเทคโนโลยีทำได้ดีกว่าขายได้
อืม
ในวงกว้างมากกว่าเทคโนโลยีก็เลยให้เป็นอันดับ2ไป
อ่ะฮะ
ส่วนอันดับ3เมื่อกี้น้ำตาลควบไปแล้วเราก็ออกไปเลย
ไปแล้ว
อันดับ3เราให้นิราแกะดำนิราแกะดำเนี่ย
อ่ะ
ถึงแม้ว่าเรา ดูตอนแรกแล้วเราจะไม่ชอบแต่ในสิ่งที่ไม่ชอบหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งที่ชอบอยู่อย่างน้อยในแง่ของการบิวในแง่ของการทำให้อารมณ์ในแง่ของ
อ่า
คือเขาสามารถเรียกน้ำตาจากเราได้ใน part ของความรัก
อืม
เรารู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็ชัดเจนว่าถึงเขาจะหลอกเราอะว่าเขาเป็นไซไฟซึ่งพอไปดูจริงๆมันไม่ใช่ไซไฟ
เออ
อย่างที่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยพูดไปแต่อย่างน้อยใน part ของความรักของอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดูแล้วแบบว่าเฮ้ยเราอินถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งมากๆเราก็จะรู้สึกแบบนั้นนะแต่เราคงไม่ทำแบบนั้นคงไม่โคลนนิ่งขึ้นมาแบบนั้น แต่ไม่รู้สิมันก็มีจุดที่
อืม
touch ใจเราก็เลยว่าอ่ะโอเคให้นิราแกะดำเป็นอันดับ3ทีนี้ก็ <coughs> ตอนที่แย่ที่สุดแล้วคิดว่าน้ำตาลแม่งไม่ชอบเอาซะเลยตอนนี้มันเป็นจุดอ่อนของซีรีส์เรื่องนี้เหลือเกินอ่ะ
มันก็เหลืออยู่ตอนเดียว
เรื่องสุดท้ายว่ามา นั่นก็คือ
<laughs> ก็นิราศแกะดำนั่นแหละ
สับมาเลยครับผมสับมาให้ละเอียด
มันไม่มีอะไรมากหรอกคือเราอ่ะเป็นคนจิตใจหยาบกระด้างหรือเปล่า เออมันไม่ใช่หนังไซไฟเดียวก็อย่างที่เดียวบอกมันเป็นหนังรักมันเป็นหนังฟูมไฟายอ่ะแล้วทีนี้เราไม่ค่อยอินเท่าไหร่ไงเราแบบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของคนข้ามเพศ ไม่ได้ว่าต่อต้านพวกเพศที่สามที่สี่ที่ห้านะเราชอบแต่ว่าเรื่องเนี้ยดันเอามาพูดแบบโบราณโบราณว่ะแล้วตัวนางเอกอ่ะคุณอิงอย่างหมอนุ่นใช่ไหม กระทั่งการที่หมอนุ่นจะยอมรับในตัวเองเขายังทำไม่ได้เลยอะแถมยังเอาพ่อมาเป็นข้ออ้างอีกแล้วยังใช้ผัวเป็นเครื่องมือในการเดินทางออกจากร่มเงาของพ่อแม่ตัวเองด้วยนะ คือถ้าจะเก่งขนาดนั้นน่ะก็อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองไม่ได้เหรออย่างเงี้ยก็เลยไม่ชอบถึงขั้นไม่ชอบเลยนิราศแกะดำเนี่ยไม่ชอบเลย แล้วของพี่เดียวล่ะคะ
ก็ให้เป็นแย่ที่สุดไปใช่ไหมโอ้ยของผมเนี่ยก็เหลือเรื่องสุดท้ายก็คือเด็กหญิงปลาหมึกสาเหตุเพราะว่าอย่างที่คุณรู้เรากำลังพูดถึงเรื่องซีรีส์ที่ว่ากันด้วยเรื่องของอนาคต
อืม ปลาหมึก อืม
ถูกไหมมันก็จะเป็นไซไฟ แต่ผมไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นไซไฟในเรื่องเด็กหญิงปลาหมึก
อืม
ตั้งแต่ในระดับรายละเอียดไปจนถึงแก่นของเรื่องในรายละเอียดมันก็ไม่ใช่ไซไฟคุณคิดดูฝนเนี่ยมันตกต่อเนื่องกันมากี่ร้อยวันนะประมาณ2-3 ปีได้ไหม
784วัน
ก็ประมาณ2 ปีกว่าถูกป่ะ
ใช่
การที่ฝนตกต่อเนื่อง2 ปีกว่าเนี่ยมันจะทำให้แมวกลายพันธุ์ได้หรอ
<laughs> แมวส้มด้วยนะ
เออ
แมวส้มด้วยนะ
คือมัน ใช่เนี่ยแล้วเนี่ยมันอะไรรายละเอียดพวกเนี้ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วซึ่งไซไฟอ่ะเราพูดถึงวิทยาศาสตร์ถูกไหม
อืม เออ
มันจะโม้เหม็นมันจะอะไรยังไงขนาดไหนเนี่ยมันจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้บ้างสิเฮ้ย
อืมอืมอืม
เออแต่เนี้ยรายละเอียดรายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ ในขณะที่เมืองพัฒนาไปชีวิตพัฒนาไปนั่นโน่นนี่คนก็ยังอยู่ในสลัมถูกปะ
อ่า
ซึ่งในรูปแบบสลัมอ่ะมันก็ยังเป็นรูปแบบสลัมที่ปัจจุบัน
อืม
แต่ว่าศาสตราต้าเนี่ยใช้รูปแบบปัจจุบันผสมผสานกับเทคโนโลยีและมันกลมกลืนในขณะที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเออสังคมคลองเตยใหม่หรืออะไรที่เขาแบบว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความเป็นไซไฟ
อืม
แม้กระทั่งอะไรสักนิดเดียวอ่ะ get ไหมข้าวของเครื่องใช้เอยอะไรเอยมันก็ยังเป็นแบบยุคปัจจุบันแค่มันถูก setting ว่ารอบๆเนี้ยมันไฮเทคมากนะมันนั่นนู่นนี่มากนะซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะไซไฟกับความรู้สึกแบบไหน ที่สำคัญคือแก่นของเรื่อง
เออ
มันตั้งคำถามกับอะไรปะ มันไม่ได้ตั้งคำถามกับอะไรเลยนะมันเป็นประโยคบอกเล่าเออมันแค่บอกว่าเนี่ย
สิ่งแวดล้อมใช่มันบอกเล่าตั้งแต่เปิดเรื่องเลย
มึงเนี่ยไอ้คนรุ่นก่อนเนี่ยมึงแบบว่าไม่ยอมมึงใช้โลกเนี่ยไม่เผื่อเด็กเลย
อืม
นี่คือนี่คือหนังที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการตั้งคำถามซึ่งบังเอิญว่าหนังที่เกี่ยวกับไซไฟหรือวิทยาศาสตร์มันควรจะผมใช้คำว่าควรจะนะไม่ได้บังคับนะแต่ควรจะเกิดจากการตั้งคำถามแต่เนี้ยเมื่อคุณไม่ได้ตั้งคำถามคุณต้องการจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ทำได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณบอกมันไม่ได้พูดถึงไซไฟคุณกำลังด่าคนรุ่นก่อน
อืม อืม ใช่
ถูกปะ ทั้งเรื่องคุณด่าคนรุ่นก่อนด่านั่นโน่นนี่ด่าคือผมก็ด่าเอาพูดตรงๆ
อืม
รัฐบาลเนี่ยผมก็ด่าผมด่าแบบด่ายับด่าเนียนด่ากริบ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 ไม่งั้นผมจะต้องมาอยู่ต่างประเทศทำไมใช่ไหม
เออเออ
ถ้าผมพอใจที่ผมจะอยู่ที่ไทยผมก็อยู่ที่ไทยดิผมจะขอมาอยู่ต่างประเทศทำไมอ่ะ
เออ
ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าผมเป็นหนึ่งคนที่ ด่ารัฐบาลและผมก็
อืม
สะใจเวลาที่เห็นรัฐบาลโดนด่าแต่เนี่ยมันคือหนังมันคือหนังไซไฟหนังมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบ
อืม
ให้เอางานศิลปะไปด่า
อืม
เก็ตปะ คุณอาจจะแซะได้คุณอาจจะสอดแทรกได้คุณอาจจะแบบว่าใส่กิมมิคบางอย่างให้เราแบบให้มันเหมือนด่าแต่คุณต้องไม่ด่าตรงๆแบบนี้
ขอแทรกนิดนึงได้ไหม มีเรื่องเรื่องเรื่องเนี้ยเห็นด้วยมากๆเลยเพราะว่าพอเขาด่านายกคนเก่าอะ
ได้ได้ได้
แล้วนี่มันเปลี่ยนแล้วไงตอนนี้เขาพูดถึงเงินดิจิตอลเขาพูดถึงภาษี15%กันแล้วไงมันเลย
นั่นไง
มันไม่ใช่อนาคตมันไม่ใช่อนาคต
นั่นไง มันก็บอกมันไม่ใช่อนาคตโดย concept ของมันโดยความตั้งใจของผู้สร้าง
อืม
โดยการจะสื่อโดยการอะไรถึงแม้ว่า เด็กจะพูดออกมาว่าเขาใช้โลกไม่เผื่อเราเลยแต่ ในระหว่างทางที่เรื่องดำเนินไปอ่ะคุณไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้อ่ะมันเป็นแค่ประโยคประโยคนึงที่เด็กพูดขึ้นมาแต่ใจความสำคัญของคุณอ่ะคือคุณต้องการจะด่าสังคมด่ารัฐบาลด่านั่นโน่นนี่คุณจะด่าอย่างเดียวเลยผมมองว่ามันเป็นหนังที่หยาบคาย
อืม อืม
และศิลปะมันไม่ควรจะหยาบคายขนาดนี้
เออ
อย่างที่บอกว่าด่าได้แต่คุณก็สอดแทรกสิคุณก็แบบว่าแซะสิใช้วิธีแซะอ่ะแต่คุณแบบ
เออ
คุณต้องไม่ปากตลาดอ่ะนั่นคือเหตุผลเลยที่ทำให้ผมแบบว่าไม่ชอบเอาซะเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ศิลปะแล้ว เพราะว่าการดูหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่ความบันเทิงสำหรับผมละโอเคมันมีมุกตลกใช่ผมก็ตลกแต่ความตลกมันไม่ใช่ความบันเทิงมันไม่ใช่ความจรรโลงใจผมไม่ได้ดูแล้วแบบว่ารู้สึกได้อะไรจากมัน ไอ้เรื่องที่เขาด่าผมก็รู้ ไอ้เรื่องที่เขาพูดผมก็รู้ ไอ้บทสรุปที่ว่าเฮ้ยถ้าหากว่าโลกร้อนแล้วโลกจะบรรลัยนะผมก็รู้ ในเรื่องนี้มีอะไรบ้างที่พูดในเรื่องผมไม่รู้ไม่มี
เออ อ่ะฮะ
ทุกอย่างผมรู้หมดแล้วแถมผมยังแบบไม่ชอบในการใช้ สื่อศิลปะมาเป็นเครื่องมือในการด่าคนตรงๆแบบเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันหยาบไปมันหยาบมันกระด้างมันไม่ละมุนผมให้แบบแย่สุดเลยจริงๆอันที่จริงแล้วใช้คำว่าเกลียดก็ได้นะถ้าหากว่า
อืม เออเออเออ
ใครจะมาได้ยินแล้วเคืองอันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพียงแต่ว่าช่องเราเป็นช่องเล็กๆมันคงไม่มีใครได้ยินหรอกเพราะฉะนั้นกูบอกเลยว่ากูเกลียดตอนเนี้ยมากๆใครจะชอบก็ชอบกูเกลียด
โอ้
โอเค
พี่ พี่เดียวไม่ต้องกังวลค่ะคนเขาเกลียดตอนนี้กันเยอะแยะ
อันนี้เราไม่แน่ใจ
เออ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงแล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนะฮะที่ฟังคลิปของเราอยู่นะบังเอิญว่ากดมาเจอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแล้วมีความเห็นยังไง
เออ
คุณดูแล้วแบบเอ๊ะชอบตอนนี้ไม่ชอบตอนนั้นอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เราจะได้มาดูกันว่าคิดตรงกันไหมไม่อะไรยังไงเพราะว่าทางคุณน้ำตาลเขาอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว
อืม ใช่อ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะหรือว่าไปดูซีรีส์เรื่องอื่นๆหรือหนังเรื่องอื่นๆอะไรมาแล้วจะมาเปรียบเทียบเล่าสู่แลกเปลี่ยนอะไรก็เม้นต์กันเข้ามาได้เลยค่ะเต็มที่เลยมาคุยมาเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบด้วยสำหรับคลิปนี้จบไหม
จบครับผม
จบนะงั้นขอลาไปก่อนนะคะ
จบแล้วครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย